พาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรหน่อยเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขานำปลาดุกเอามาแปรรูปทำน้ำพริก
อืม
บอกเลยว่าน่ากินมากคุณขา
น้ำพริกปลาดุกเหรอ
อืม
อ๋อน้ำพริกปลาดุกเป็นยังไงใครเคยกินบ้าง
เออ
นึกถึงแต่น้ำพริกปลาทูใช่ไหม
อา
น้ำพริกปลาป่นใช่ไหม
อา
ค่ะ
แต่นี่ค่ะมากันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มประมงหมู่บ้านห้วยน้อยอยู่มหาชัยอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
มาดูการทำน้ำพริกปลาดุกสองแดดกันหน่อย
เออ
นี่ค่ะเขาทำส่งขายไปแล้วประสบความสำเร็จมากเขาบอกว่ากระแสตอบรับนี่ดีมากเลยนะคุณซึ่งสมาชิกเนี่ยเขาจะแบ่งหน้าที่กันทำงานเป็นระบบระเบียบนะ
เออ อืม
เริ่มตั้งแต่กระบวนการเตรียมวัตถุดิบหั่นปลาทอดบด จนมาสู่กระบวนการผลิตนะคะแล้วก็บรรจุภัณฑ์นะคะเน้นความสะอาดใส่ใจรสชาติเก็บไว้ได้นานถึงสามเดือนเลยนะ
โอ้ ดูดูดู
ไม่ใส่สารกันบูดน่ากินมาก
เคยทำการตากแดดเรียบร้อยแล้วมาทอดอย่างงี้โอ้โฮมัน
อืม
ใช่
หอมอะ
แล้วเป็นสองแดดด้วยนะ
โอ้
ครับ
สำหรับปลาดุกที่นำมาใช้ทำน้ำพริกนะคะมาจากบ่อเลี้ยงที่ทางวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงไว้เป็นปลาดุกรัสเซีย
อืม อ๋อเหรอ
แล้วก็จะใช้เศษไก่โครงไก่จากโรงงานชำแหละเป็นอาหารในการเลี้ยงนะคะลดต้นทุนการผลิตได้ดีกว่าซื้ออาหารสำเร็จรูปเขาว่าอย่างนี้
โอ้
แล้วก็ยังมีน้ำพริกปลาดุกขายแล้วเนี่ยทางวิสาหกิจชุมชนเขามีปลาดุกตากแห้งด้วย
อ๋อเหรอ
มีปลาดุกตากแห้งหรือว่าปลาดุกสองแดดมีกุนเชียงปลาปลาดุกร้าปลาดุกสดสดขายมีหมดเลย
ครับ
คือทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้แต่ละเดือนเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท
โอ้เยอะนะ
อืม
แล้ววิสาหกิจชุมชนกลุ่มประมงหมู่บ้านห้วยน้อยแห่งนี้ก็ได้รับเลือกให้เป็นวิสาหกิจชุมชนชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรไปเลยจ้า
ปรบมือให้เลย
สุดปังจะบอกว่าปกตินึกถึงแต่น้ำพริก น้ำพริกปลาดุกฟูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
คืออันเนี้ยคล้ายๆกันแต่เป็นน้ำพริกปลาดุกแบบแดดอ่ะ
เออ
เออคล้ายๆน้ำพริกปลาสลิด
มันก็จะมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อะไรอย่างงี้ ใช่ถูกต้อง
งั้น เวลาเอามากินกินกับเมนูไหนดี
ไข่เจียว
อืม
เออ
ฉันชอบกินไข่เจียวกับน้ำพริก
ดิฉันว่านะ
เออ
หรือไข่ต้มเฉยๆเนี่ยยำๆเลยยำยำยำ
แค่ คลุกข้าวสวยร้อนๆดิฉันว่าก็ดี
แล้วก็แตงกวาสักนิดนึงอ่ะแค่นั้นอ่ะอุ้ย
โอ้ย
โอ้โฮ
อยู่ได้แล้ว
อ่ะไปอุดหนุนไปอุดหนุน
สั่งสั่งเขายังไงสั่งเขายังไง
สั่งเลยสั่งเลยก็ติดต่อไปได้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยน้อยนะคะจังหวัดกำแพงเพชรจ้า
ครับ อะ